สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mazda สอง นะครับ Mazda สอง คันนี้เป็น Mazda สอง รุ่น นี่ฮะสี่ประตูนะครับทำกุญแจรีโมทใหม่ของเดิม เป็นตัวนี้ฮะ ปั่นไปแล้วในเครื่องซักผ้านะครับ เลยทำให้วงจรเสียนะครับ โอเคฮะทำใหม่ทดสอบนะครับ กดล็อกฮะ กดล็อกแล้วนะครับ คันนี้มีชิปด้วยนะฮะ กดคลายล็อกฮะ ไฟกระพริบสองครั้งนะครับ ทดสอบชิปโดยการสตาร์ทเครื่องครับ ว่าสตาร์ทรถติดไหมนะครับ นี่ฮะ รถติดนะครับ ใช้งานได้ปกติ ต่อมาทดสอบเปิดฝาท้ายนะครับ ด้วยรีโมท กดนะฮะ ค้างไว้ เรียบร้อยนะฮะ ออกแล้วนะฮะ ฝาท้าย อีกทีนึงครับ เรียบร้อยฮะ สำหรับใครที่ใช้มาได้อยู่นะฮะ จะทำกุญแจแบบนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ครับ สวัสดีครับ